ไปแม่โมกไปแม่ พุทธบา พาลูกพาหลานพาน้องไปนอนโฮมซะก่อน ไปไปอีหลาไปจักน้อยค่อยกินยาไปไปนอนเศร้าเมอยไป ไปนอนเศร้าโฮมก่อนเด้อพุ่นโฮมนะไป พากันไปนอนเศร้าโฮมไป บุษบาไปไหม ป้านเห็นว่าหุ่นน้ำโชคกับแม่ไปแล้วไปปิ้นเพชรไปลูกไป พากันไปนอนโฮมเด้อ เดี๋ยวขออัดคลิปจะเข้าก่อนยังน้อยเสียวยาให้กิน อ่ะครับผมคลิปนี้เนาะแอดนัดเซียนขาไว้บายบายครับผม กะตอนนี้ก็บายแล้วครับ เดี๋ยวจะ โทรหาเพิ่นจักหน่อยก่อน <laughs> ว่าเป็นจังได <laughs> เพราะว่า เมื่อเช้านี้กำลัง อ่าโทรไปเซียนขากำลัง หาหมออยู่ครับเพิ่นก็ กำลังตัดไหมว่าซั่น ก็เลยบอกว่าเออก็สั่นเดี๋ยวผมก็จะไปธุระอำเภอนะครับเดี๋ยวบายๆจะโทรหาว่าซั่นโอ้เซียนขาเพิ่นว่าคนมีโชคเอ้ยว่าซั่น เพิ่นคือโทรมาด่าผมหลายแท้ล่ะเฮ็ดจังไดบอก เอฟ ซี ได้เด้ออย่าโทรมาด่าผมหลายว่าซั่นมันสิเป็นบุญหรือสิเป็นบาปล่ะแบบนี้ว่าซั่น ผมก็เว้าความจริงตามปู่เว้าเว้าสู่ฟังว่าซั่น จักสิว่าจังไดนะครับ เพิ่นก็เข้าใจนะครับว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจผิดแล้วล่ะว่า อ่าเซียนเพิ่นกักตัวลงตัวเลขจังซั่นโอ้ยแล้วตา ความคิดไผมันดอกครับผมเซียนขาวซั่นดอกแอดก็ว่า นะครับเพราะว่าทุกงวดที่ผ่านผ่านมาทุกงวดกับปู่เว้าจังไดเซียนขาเพิ่นก็เว้าสู่ฟังจังซั่นเนาะ เอาเดี๋ยวฟังเซียนขาเพราะว่างวดนี้สิเป็นจังไดนะครับ อ่าวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเซียนขาครับผม
หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีคนมีโชคหวัดดี เอฟ ซี ผู้มีบารมีบุญทุกคนนะครับ
<laughs>
ครับครับหวัดดีครับ โอ้คือได้ยินข่าวว่าไปอำเภอไปอย่างอำเภอ
ไปหาซื้อผลไม้ครับมา อ่าไหว้ปู่ภูมิวิวัฒน์อาจารย์ไข่นี่แหละ
อ๋อ
เอฟ ซีเพิ่นฝาก
ที่ไปแกข่อยกระวายตะเศร้าละมื้อนี้มันพระพร้อมข่อยกระวายตะเศร้ากันนะ
ครับ แมนแมน
เลขกระวายงั้นนั่นแหละของข่อยก็ได้
ครับ
จะฝาก บอก เอฟ ซี นี่ได้ว่า เสียนขาบ่เคยกักตัวเลขบ่เคยแพงข่อยเป็นสะพานบุญมานี่ สามปีสี่ปีข่อยกับบ่เคยเรียกร้องเงินผู้ใดแล้วบอกตรงๆเลยว่าผมไม่เคยกักนะครับ เอฟ ซี ผมเป็นสะพานบุญให้
อืม ครับ
ไอ้ที่งวดที่ผ่านมาผมก็ขอโทษ แทนคนมีโชคและแอดโจมันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆ
ครับ
บ่แม่นเพิ่นอยากกักเลขดอกครับ
<laughs>
แต่งวดนี้ล่ะผมก็บ่กักผู้ใดอยากเอาเอาไปเลยซื้อให้ได้ผมบอกผมไม่เคยกัก
ครับ
เด้อ
เพิ่นก็
คันคิด คิดจังไรจังหนึ่งผมก็ขอโทษผมก็ขอโทษขออโหสิณตรงนี้ด้วยผมมีเจตนาที่จะ
ครับ
บ่อยากให้ เอฟ ซี ถูกดอก
ครับ
ผมอยากให้ถูกทุกคนนะครับอยากให้มีเงินมีทองใช้ทุกคน สำหรับผู้ร่วมสร้างร่วมสร้างกับปูผมก็อนุโมทนาสาธุด้วย
ครับ
งวดนี้ผมจะพยายามให้แอดมินทั้งสองคนให้ลงแต่เช้าเด้อ
ครับ
ผมบ่มีศรัทธาหลอกกันแล้วกันผมเบาซื่อๆดอก
ครับ
ผมน้อยใจในบางสิ่งบางอย่างตัวเลขก็ยังคงเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง
ครับ คือผมก็ ผมเว้าไปคลิปนึงแล้วดิที่เพิ่นเข้าใจผิดที่เข้าใจว่า อ่า จะปล่อยตัวหลอกก่อนแล้วบัดนี้ วันสุดท้ายเขาสิปล่อยตัวจริงนั่นนะอันนั้นคือผมอธิบายสู่ซี่เพิ่นฟังแล้วล่ะว่าความหมายที่เซียนขาบอกว่า อ่าที่ที่ปู่มาเว้านะว่า จะมีตัวหลอกแล้วก็ในหันก็จะยังมีตัวจริงอยู่ตัวนึงเออผู้ใดสิจับถูกก็จับ
ครับ
ครับ แต่ว่ามื้อสุดท้ายจังค่อยสิฟันเลยว่าสิฟันตัวใดสิให้ตัวใดแท้
แม่น แม่น นั่น นั่นละถูกต้องแล้วแต่สำหรับเลขปู่ผมไม่มีตัวหลอกหรอกถ้าตัวหลอกก็คือไม่ออกตัวจริงก็คือออกแค่นั้นแหละแต่ที่ให้ไปนั่นแหละคือตัวจริงแล้ว
ครับ ครับ คือในในสองสามงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นก็จะมีเลขให้มาเลขสองตัวสองชุด อ่า เลขสามตัวชุดหนึ่งแม่นบ่
แม่น
มันก็สิมีตัวจริงตัวหลอกอยู่ในหันมันก็มันก็คือเก่าปกติเนาะครับคือมันบ่มีหยังแตกต่างดอก
เออ ครับแม่น ก็ถูกแล้ว
<laughs> แต่ว่าก็คือว่าเนาะก็เอาเอ่อในส่วนของเรื่องสุดวิสัยงวดวงหนึงนี่บางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจ แต่ว่าผมก็ ผมก็บ่คิดหยังดอกเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้นำเฮาว่าเป็นจังได ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก
ครับก็ขอโทษขออภัยกัน
ครับเพิ่น
ขอโทษขออภัยกัน
ครับเพิ่นตั้งความหวังไว้หลายคือว่าหั่นล่ะ
แม่นแม่นครับ
ผมก็ตั้งคือกัน <laughs> ก็ซั่นผมสิจัดไปเต็มๆบ่เนาะศูนย์หกกับศูนย์เก้า
ผมจะเข้าใจ เอฟซีอยู่ด้วยครับฟังเซียนขาให้ดีด้วยครับ
<laughs> ครับ
เลขเซียนขาไม่ได้เอามาจากไหนดอกปู่พญานาคปู่สีเงินให้ทั้งนั้น
ครับ
และที่ว่าตัวจริงตัวหลอกมันก็อยู่ในนั้นแหละอาจจะมีตัวจริงไม่ก็ได้อย่างวันนี้ผมปล่อยให้สามชุดตัวจริงก็มีอยู่ในนั้นตัวหลอกก็อยู่ในนั้นแค่นั้นมันไม่มีตัวจริงตัวปลอม
ครับ ครับ
มันอยู่ในนั้นแหละเลข
ครับ
แต่ขอโทษ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาผู้ใดพลาดโอกาสที่ว่าเพิ่นลงบ่ทันแต่ขอโทษกันงวดนี้มันกะนี้อีกแล้วพี่น้องบ่ต้องไปเสียใจผมจะให้ถึงเข้าพรรษาเพราะเข้าพรรษาแล้วผมจำศีลผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้เด้อผมบอกไปณตรงนี้ด้วย
ครับผมครับ
เพราะว่าผมคนรักษาศีลช่วงเข้าพรรษา ผมผู้ใดโทรมาด่าผมผมก็ไม่โกรธแล้วผมปล่อยวางแล้วผมอโหสิให้เด้อไม่น่ามาด่าผมหรอกเอาความจริงไม่น่ามาด่าผมเด้อผมจะแม่แล้ว โอ้เสียไปดีจ้าผมเสียมากเลยผม ผมกล้าที่เปียกหมดเลยนะผมผมก็ขอขออโหสิเขาแล้วเขา
ครับ
ตอนเรื่องของเขาเถอะเขาเข้าใจผิดแต่ที่หลังก็อย่าว่าผมเด้อครับเด้อผมเป็นสะพานบุญให้แล้ว
ครับผม
ผมยังคิดว่าผมสร้างบาปให้คนหรือสร้างบุญให้คนกันแน่ที่คนมีโชคผมยังงงอยู่นะ
ครับ ก็
เออให้เจ้าลองคิดพิจารณาเบิ้งบอก เอฟ ซี เจ้าเบิ้ง
ปล่อยว่าง ผมก็ปล่อยว่างคือกัน <chuckles> ผมก็ถูกหลายคือกัน
ปล่อยวางปล่อยวางเพราะว่าผมก็ถือศีลผมก็ปล่อยวางได้
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนที่ยังไม่ปล่อยวางลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ผมไม่เคยโกหกใครและไม่เคยกักเลข
ครับ
คือจังหวะนี้แหละผมจะปล่อยให้แล้วฟังดีๆฟังไว้ดีๆผมก็เสี่ยงแล้วผมก็ฝันแล้ว
ครับ
อืมตัวเลขมีสามหางตัวเดียวสองหางสองตัวเหมือนเดิม
อ่า เลขสามตัวหางหนึ่ง
ผมฝันดี ครับ
ครับ สองตัวสองหางคือเก่า
ครับปูลงมาเมื่อคืนนี้มาให้สองหาง
ครับ อืม ให้ว่า
มี
ครับ
เหมือนเดิมที่เสี่ยงแล้วก็เหมือนเดิมถ้าผมฝันว่าได้จับปลาทุกครั้งมันจะออกทุกครั้ง
อืม
วันนี้ผมฝันว่าได้จับปลาเป็นเข่งสามเข่ง
ครับ
มีคนสูบไว้ให้ผมแล้วผมไปจับเอา
เขาสูบน้ำท่าแล้ว
แม่นเขาสูบน้ำถาเลย
ครับคือ
เขาบอกว่าปลาอยู่ในป่างไปจับเอาให้หมดเลยผมก็จับเอาคนเดียวแหละ
ไปจับเอาโลด อืม
ได้สามเข่ง
เซียนขาลงไปจับได้สามเข่ง
ครับงวดที่แล้วผมผมมีเครื่องอุปกรณ์จับเนาะผมเสี่ยงเลขเขาโดดขึ้นมาหาผมเนาะเห็นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้เขาสูบน้ำผ่า
ครับ
น้องง่ายๆผมไปจับเอาเลยได้มาสามเข่งครับ
ครับ
เอาเยอะกว่านั้นไม่ได้เอามาไม่ได้ ก็
อืม
เป็นที่มิตรหมายที่ดีที่ฝันแบบนี้
ครับ
ฝันย้ำใดมันแต่เข้าทุกงวดแต่กว่าได้ลั่นตีตัวเลขได้ว่ามันจะเข้าทุกงวด
ครับ
เพียงแต่เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี
ครับ
อย่าสว่าอู้เขาฝันจับปลายแล้วงวดนี้ก็ไปบุ้มบั่มบั่มอีกห้าเทียมันขาดมากับสิโทรมาด่าผมอีกเข้าใจบ่
ครับ
ถ้าเลขผมแตกผมก็ยังถือด่าผมก็งงกับชีวิตดีๆผมนี่
<laughs>
ผมก็เลยผม
เอาอันนี้คือเซียนขาเสี่ยงเลขแล้วเนาะแล้วก็ฝันดีฝันว่าคนสูบน้ำถ่าให้เซียนขาลงไปจับเอาปลาเลย
ผมจะ
ไปจับได้สามเข่งนะครับมานี่ตอนที่ปู่เพิ่นมาเลยครับเซียนขาปู่เพิ่นมาว่าจังไหนแน่
แม่นครับแม่นถูกต้อง กูเพิ่นมาว่างวดนี้ กูเอาเจ็ด เลขเจ็ดมาให้มันกับความรักเด้อฝากให้พวกมันทุกคนแน่ เอาเลขเจ็ดมาให้กับความรักจำนี่แหละแล้วว่า
คือว่าจังสั่นเนาะบาดนี้
เออเลขความรักผู้ใดสิบ่รู้เพิ่งผ่านมาเดือนที่แล้วนี่เอง
โอ้เลขวันวาเลนไทน์บ่ครับ
บ่จักให้คิดเอาเองผมบอกว่าได้
ววันแห่งความรักบ่กับความรักติ
นี่ตอนนี้ว่านี่พิจารณาแล้ว เลขความรักอืมเลขความรักเขาตั้งขึ้นมามือใดกับมือนั่นน่ะเลขความรักแล้วว่า
อืม ครับผม
โลกมนุษย์พักเขาพากันตั้งแบบใดสู้ก็เอาแบบนั้นแล้วว่า
โอ้เราว่าจังสั่น
เลขความรักเขาเด้เขาว่า
อันนี้คือเป็นชุดสามตัวแม่นบ่ครับไอ้ที่เป็นสามตัวแม่นบ่
เนี่ยชุดสามตัวเนี่ยชุดสามตัว
อ๋อ
อันนี้สองตัวแล้วเพิ่งมาเมื่อคืนนี้แล้วว่า
ครับ
อยู่ในนี่ละบักใดบ่ถือก็ให้มันเป็นแมวกูไปให้มันแปรมันเตอแล้ว
โอ้
กลับสิหมดแล้วแล้วว่า
ครับ
ปวดหัวเนี่ยปวดหัว
โอ้ ปู่ก็บอกว่าปู่ปวดหัวแล้วบัดนี้
เออ เออเอาไปจอดที่หมดแล้ว
ครับ
อืม เลขล่างกันนี่ สองเก้ากับแปดสอง
สองเก้ากับแปดสอง
มีซ้ำนั่นเดี๋ยวแต่มันสิกลับเอาขึ้นเอาลงเอาเรื่องของมันแต่บ่มีรถ อืมรถน่ะบ่เอามาแล้ว
รถเซาเอามาแล้ว
แล้วแต่เขาสิจำ
ครับ
บ่บ่มาให้แล้วปวดหัวแล้วว่า
ครับ
อืมมันพากันโศกันแต่นั้นมันไหวมันก็เป็นทุกข์แล้วว่า
อืม
แต่ว่าที่แน่นอนน่ะ เลขน่ะ บอกเลยว่าเป็นความลับระหว่างให้พวกมันคิดเอา กูก็ฮักทุกคน
ครับ
กูได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกูก็ฮักทุกคน
ครับ
กูสิให้มันรวยหมดทุกคนพุ่นละว่าซั่นว่า
ครับ
ครับนี่ผมก็เว้า คำเราเว้าไหมผมบ่ได้มโนโปปีกเว้าเองนี่
ครับ
คันผมมโนโปปีกเว้าเองเลขมันสิเข้าสู่งวดที่ผมถามดู
ครับ
ผมบ่ได้นั่งขีดนั่งเขียนเราส่งให้คนแต่ผมขีดเขียนผมได้เจรยีฮิตโตแต่ซื้อไว้บ่แม่นบ่เออ
ครับ แต่ว่า
อันนี้เพิ่นให้มาแค่สามตัวนี่
ครับ
ควมเชื่อเมื่อรถสามตัวนั่นแหละผมไป ได้ผมฟันธงตัวใดดอกนำไปรถ
ครับ
เออ เมื่อวันที่สิบห้าจะมีโค้งสุดท้ายผมก็สิส่งสีไข่
ครับ
รับรองว่าผมจะส่งให้ทุกคนแม้กระทั่งในไลน์ถ้าเรามาบอกวันที่สิบห้าผมจะส่งให้ทั้งหมดจะไม่ให้พลาดโอกาสเลย เอฟ ซี
ครับผม
งวดนี้ก็ถือว่า ขอขมากันอโหสิกรรม
ครับผม
ที่แอคคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้เด้อพูดผ่านช่องคนมีโชคเลย
ครับ
ผมก็ขอโทษจริงๆ ผู้ใดอยากด่าผมก็ด่าแล้วก็พอแล้วเราไม่ต้องมาด่าอีกผมจะเอาโหสิให้แล้ว
<laughs> เอาได้รอบหนึ่งก็พอเนาะ
เฮ้ยมันด่าสองมือผมเนี่ยเลี้ยงกันน่ะผมจนใจหายเนาะโอ้ยมันสั่งบุญสั่งบาปไปคนเนาะบัดนี้ว่า
<laughs> เอา ผู้เดียวได้สองรอบก็มีทีเดียวนี่
โอ้ยมันเห่าหกคนผมดิบักหนึ่งโทรมาบัก้ละหก
โอ ครับครับโอ้แต่ว่าก็พูดถึงครับเสี่ยงขา เอ่อ พูดถึงมันก็ก็มีส่วนหน่อยดอกเนาะผู้ที่เพิ่นบ่เข้าใจคือว่าหั่นล่ะ
แม่น
ครับแต่ว่าถ้าใคร
มีผมแบบนี้
ถ้า ผู้ใดติดตามคนมีโชคติดตามแนวทางของเซียนขามาแต่ต้นจนจบสิฮู้ว่า เลขที่ปูให้มาตั้งแต่รอบใดรอบใดก็แล้วแต่บอกมาจังไหนเซียนขาเอามาบอกจังสั่นบ่ว่าสิเป็นงวดสามหกออกหกสามงวดสี่สามออกสี่สาม
แม่น
ก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนงวดคือกันแต่ว่ามึงหนึ่งนี่มันเป็นเลขสัญจรหรือเปล่าปูจังคอย
เออ
โค้งสุดท้าย
เรา เออเราไปเบิ่งโค้งสุดท้ายตีแล้วค่อยมาบอก
ครับ
ปกติมันก็บ่เปลี่ยนดอกปกติมันจะออกกันละหกเก้าสี่หกเก้าห้านั่นแหละเขาเปลี่ยนซื่อ
ครับ
คืออย่างงวดนี่แหละผมก็บอกได้เลยว่า ผมไม่มีกักหรอกผมให้ไป ต่องวดเลยแล้วผมก็ ไม่ได้ว่าผมไปเลียนแบบเขาหรอกเขามาให้อย่างนี้เด้อ เอฟ ซี จำไว้
ครับผม
สำหรับคนที่เข้าใจผิดก็ผมก็ ขออโหสิ ผมก็บอกได้เลยว่าอย่าด่าผมแน่จริงคุณไปเชื่อเลย งวดที่ที่สามเนี่ยเจ้าก็ไปเชื่อผมได้สักสิบล้านค่อยบ่ต้องด่าผม
<laughs>
เออ ผมยังว่าผมเป็นสะพานบุญให้หรือเป็นสะพานบาป
ครับ
บาปให้มนุษย์เนาะผมยังงงอยู่เลยถ้าเป็นแบบนี้ครั้งหนึ่งรับรองไม่ได้ตัวเลขกับผมแน่นอนผมบอกได้
อืม ครับผม
อืมผมก็มีโกรธมีเครียดอยู่แต่ว่าเก่าโหสีได้เนาะเขาบ่เป็นหยัง
ครับผมครับ
ปากมีเวรมีกรรมต่อเขา
ผมก็มีจักหน่อยหนึ่งอยู่กันล่ะเสียความรู้สึก แต่ว่าพอผมไล่อ่านเบิ่งคอมเมนต์หลายๆแล้วก็มันก็มีส่วนหน่อยเนาะบาง เอฟ ซี พันธุ์แท้ที่เพิ่นติดตามเพิ่นก็เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกครับ
ครับครับแต่แม่นอยู่
ครับ
แต่ว่าสำหรับบางคนที่เขาบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังด่าแล้วก็ด่าไปแต่จบให้
ครับ ก็ ครับผม
แม่งวันนี้ซื้อเอาบางทีมันด่าผมซื้อเอาหลาย
<laughs> วันนี้เสียขาครับ
เออฮะ
ตัวเลขนี่ผมสิเขียนจังซี่ได้บ่
ได้แบบใดครับเอาเลย
ปูเอาเจ็ดมาให้ก่อน
อืม
กับความรัก ผมสิเขียนเจ็ดหนึ่งสี่ได้บ่
เอาวันวาเลนไทน์นั่นละเรียกอีหยังวันวาเลนไทน์จะข่อยบอกจังไรไปปวดไปได้โทรมาแน่ข่อยให้เจ้าบ่ถือ
เอา เอา โอ โอเคครับบานนี้สองตัวก็คือสองเก้ากับแปดสอง
อืม มีคำนั้น
ครับ
มีคำนั้นบอกตรงมีคำนั้นไปซื้อเอาให้มันได้สร้างคอนโดบักมันด่าข่อย
ครับ ครับ ใน
เออข่อยหัวเสียให้มันแล้ว
ครับ <laughs> บัดนี้ในส่วนตัวเลขที่เสี่ยงขาเสี่ยงนี่คือ
<laughs>
ตัวที่เจ็ดกับความรักแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
สองเก้ากับแปดสองปูออกมาให้เมื่อคืนนี้ยังบ่ทันได้เสี่ยง
ยังไม่ได้เสี่ยงแต่ผมเสี่ยงแล้วเจ็ดหนึ่งสี่ก็เสี่ยงแล้วแต่ได้จับตาเป็นเข่งเลย
เอ๊ะ ครับ ครับ ครับโอ้แสดงว่าตัวนั้นน่าสนใจ
แต่ว่าได้ดอกอาจเราเรามาให้เมื่อคืนนี่อาจเราจะเอาตัวจริงตัวปลอมมาไว้ในหันก็ได้มันบ่ได้
ครับ
ผมบอกได้เลยถ้าผมฝันอย่างนี้อ่ะออกตรงๆแน่นอนไม่ต้องกลับเหมือนสี่สามนี่แหละผมบอกตรงเลย
ครับ อืม
อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวเด้ได้ยินว่าเสียนขาบ่ออกตรงแล้วไปทื่นเอาบ่ถือว่าผมมาได้ผมป่วยนี่พิจารณาเอาผมให้เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ผมให้เป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เพราะเลขผมก็ให้น้อยตัวมากถ้ามีการเปลี่ยนแปลงวันไหนผมจะโทรบอกคนมีโชค
ครับ
ถึงจะลงบ่ายโมงก็ลงไปเลยบ่ายนี้คนมีโชคเจ้าเด้อ
ครับ ครับผม
เออลงไปเลยมันจะไม่ได้เป็นข้อคอรหาต่อกัน
ครับ
คุณหนึ่งต่างบุญและแท้ๆยังมาเอาบาปมาให้อยู่นี่มันก็เป็นทุกข์ใจนะความหมาย
ครับ
เออก็ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเพียงแต่ว่าคนเฮาร้อยพันคนก็มีอยู่คนเดียวสองคนนี่แหละไม่ว่ากันอืมแต่โหสีแล้วไม่อยากเล่าถึงแหละเรื่องพวกนี้ก็ได้
ครับ เออ
จะขอให้ เอฟ ซี งวดนี้ก็ฟังตัวเลขแล้วก็มีซ้ำนี่แหละ
ครับ
คนมีโชคเลขผมบ่หลายเพราะว่ามันเป็นเลขพญานาคให้เด้อ
ครับ
เพิ่นก็สิให้ประมาณนี้แต่ละงวดจะพิจารณากันให้ดีก่อนลงทุนทุกครั้งการลงทุนมีความเสี่ยงผมก็บอกอยู่เด้แม่นบ่
ครับ
เออเอาคนมีโชคจะไปเล่าไป
<laughs> เอาจังใดก็ลองเอาไปพิจารณานะครับเนาะกะปูเพิ่นว่าว่าจังใดนะครับทางเสียงขากะบอกมาตามนั้นเว้ามาตามนั้นนะครับ ถ้า มีการเปลี่ยนแปลงกะจะแจ้งอีกรอบนึงแต่ว่าปูมาให้แล้ว กะบ่แน่ใจคือกันว่าจะออกตัวนี้หรือไม่ออก นะครับ
นั่นครับ
ครับแต่ที่แน่ๆเมื่อคืนนี้เสี่ยงแล้วฝันดี
แม่น
ครับ
เชียงเชียงผมเชียงเลขสามตัวได้ผมประทับในเชียงเลขสองตัว
ครับเลขสามตัวคือ
แต่ว่าสามตัวผมแข่งแล้ว
ครับ
ผมฝันว่าได้จับปลาสามเข่งนั่นแหละ
ครับ
ทุกครั้งที่ผมฝันว่าได้จับปลามันก็ออกทุกครั้งแม่นบ่ก็มีจบ
แม่นครับ
กะเออกะอย่าไปเสียผมหลาย เด้อ ฟังหูไว้หูเด้อ เอฟ ซี เด้อทุกอย่างไม่แน่นอนเด้อผมบอกได้ณตรงนี้ด้วยว่าทุกอย่างไม่แน่นอนครับ อ่าก็ลองพิจารณากันเบิ่งตัวเลขเราก็มีคำนี้ละงวดนี้
ครับผม ครับ
สำหรับผู้เฮ็ดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันยังเฮ็ด บริจาคร่วมสร้างผู้เข้ามาได้เด้อ ผมก็ยินดีที่ทุกคนร่วมสร้างกับผม
ครับ
ตัวเลขผมก็จะให้ไปจนถึงเข้าพรรษาเด้อ
ครับ
ผมจะพยายามบอกปู่ว่าอย่าให้พลาดเด้อจากนี้ไป
ครับ
ผมก็สิขอแล้วให้ให้ทุกงวดนั่นแหละ
ครับ
อืมแต่บ่แม่นการันตีว่าโอ้ยมันต้องเข้าทุกงวดเด้อบ่แม่นเด้อคือว่าจะขอเพิ่มใหม่เด้อ
ครับ เอา
จะมีสำนีเด้อผมมีโชค
ครับผม
อืม
ชัดเจนแล้วครับ
จะขอครับจะขอขอบคุณ เอฟ ซี แค่นั้นล่ะ
ครับ
อันได้ผิดด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจด้วยวาจาผมที่พูดไปก็ขออโหสิกรรมแค่ฟังคำบอกผมต่อไปที่เราจะเรียกกันเด้อคนเฮาบางครั้งมันก็มีอารมณ์กับ กับธรรมดานิดหน่อยเนาะก็เป็นหยังดอกจะขออโหสิกรรมกันไปเดี๋ยวเพิ่นนั่นเด้อ
ครับผม ครับผม
ขอให้โชคดีในงวดสิบหกมีนานี้ขอให้ได้เงินล้านเงินแสนเด้อ
ครับผมสาธุ
คันมีการเปลี่ยนแปลงอีกผมก็สิบอกเนิ่นๆเด้อครับ
ครับ
แต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับตัวเลขมีสามตัวนั่งพิจารณากันได้เลย
ครับผม
ครับโอเคเนาะ
ครับผมเส้นขาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม